อ้าวกลุ่มอันนี้ทำอะไรลูก
ลาบหมูค่ะ
ลาบหมูเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ เสร็จแล้วเหรอ ของหวานทำอะไรลูก
บัวลอยค่ะ
บัวลอยไข่หวานไหม
ไม่ค่ะทำไม่เป็น
โอ้ธรรมดาเนาะธรรมดาโอ้นี่นี่นี่บัวลอย นี่บัวลอยนะครับเพิ่นปั้นไว้เสร็จแล้วนี่ รอน้ำเนาะ อันนี้สองคนแผนกอะไรลูก ดูแลหม้อป่ะลูกโอ้แผนกดูแลหม้อ นี่นะครับหม้อนี่ไม้ใหม่นะครับแต่เริ่มดำแล้วครับ หม้อเริ่มดำแล้ว นี่ ลาบหมูกับบัวลอยนะครับ อันนี้กำลังสร้างบ้านนะครับ อืมอันนี้แผนกสร้างบ้าน เป็นภาพบรรยากาศของการจัดค่ายนะครับ การจัดค่ายมสองนะครับ อตอนนี้คุณครูนิตยากำลังเดินตรวจ
ใกล้ใกล้เดือดแล้ว
กำลังเดินตรวจนะครับจะได้ชิมรสชาติของลูกๆวันนี้
ค่ะ ดูถ้าการปั้นบัวลอยแล้วก็จะลอยจริง ๆ นะคะ
นี่ บัวลอยเดี๋ยวลองดูแล้วจะลอยไหมนี่
ลอยไหมเนี่ยคะลอยไหมคะ
บัว บัวจมบ่
ลอยแน่นอน
นี่เรามาดูกลุ่มนี้นะครับ อันนี้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ กำลังทำอาหารโอ้เอาของหวานก่อนเลยกลุ่มนี้ใช่ไหม ของหวานชื่ออะไรลูก
เฉาก๊วยค่ะ
เฉาก๊วยโอ้ ทำของหวานก่อนกลุ่มนี้เออของคาวเดี๋ยวตามของคาวทำอะไรครับ
ต้มไก่ค่ะ
ต้มใช่ไหมโอ้ต้มไก่ต้มไก่ เดี๋ยวเรามาชิมนะครับว่าของหวานกับต้มไก่ของเรา นี่แผนกสร้างบ้านสร้างเฮือนนะครับนี่เพิ่นสินอน แมลงจะนอนเฝ้าโรงเรียนนะครับ เออโอ้ยมีดมีดลูกเก็บเก็บมีดหน่อยเก็บมีดหน่อยอืม เดี๋ยวเหยียบครับ เออนี่
บ้านนะคะเป็นสีเขียวด้วย
โอ้รักชาติครับรักโลกรักโลก ผ้าเราสีเขียวรักโลกนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ของลูกๆนะครับมสองจัดค่ายกันนะครับวันนี้ นะครับ ภาพบรรยากาศการจัดค่าย จะมีทีม สร้าง ที่พักนะครับมีทีมสร้างที่พักแล้วก็ มีทีมทำอาหารอู้ มี โอ้มีมวย กลุ่มนี้มีมวยครับ ปัตโต้
อันนี้ฝาหม้อ
เอา อลังการนะครับ นี่ ผ่านมาผ่านมานี่ได้จะใช้งานมาเยอะแล้วดูฝาหม้อครับชื่ออะไรครับโอ้ของคุณออมนะครับ ของออมอันนี้อะไรลูกข้าวเหนียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ยนึ่งเองเลยเนาะโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้นึ่งข้าวเป็น ผ่านเยี่ยมกดไลค์
อยู่บ้าน
นี่
มาเบิ่งเบิ่ง
อันนี้อะไรลูกเมนูอะไร
ลาบหมูค่ะ
ลาบหมูกำลังทำให้สุกเนาะ
ค่ะ
ของหวานทำอะไรลูก
กล้วยบวชชีค่ะ
โอ้กล้วยบวชชี นี่นะครับ อันนี้เราก็มาดูการสร้างบ้านนะครับ อันนี้คือทีมงานการสร้างบ้าน แบ่งหน้าที่กันนะครับแบ่งหน้าที่กันนะครับแผนกครัวแผนกสร้างที่พัก นะครับ แผนกครัวแผนกสร้างที่พัก นี่ เรามาดูลูกเสือกลุ่มนี้บ้างนะครับหมู่นี้บ้าง ทำอะไรทำอะไรลูก ของหวานอะไร กล้วยบวชชีนี่ เอ้ย เออตอนนี้กำลังเอากล้วยอะไรทำลูก กล้วยอะไร น้ำอะไร น้ำว้าไหม ใช่กล้วยน้ำว้าไหม
พี่พี่กล้วยอะไร
กล้วยอะไรลูก กล้วยกล้วย กล้วยกล้วย เออน่าจะเป็นกล้วยน้ำว้านะครูว่า อืม นี่กล้วยบวชชีนะครับ นี่ก็สวัสดีครับอันนี้กำลังหุงข้าวเอ้ยนึ่งข้าวเนาะนึ่งข้าวโอ้เอาหมวก ไม่มีฝาเนาะ
ไม่มีครับ
อืม ซ้อมเหมือนอยู่ป่านะครับเอาเท่าที่มีนะครับนี่กำลังนึ่งข้าวอยู่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปิ้งปลา ปิ้งปลานิลเนาะ ใช่ไหมลูกปลาเผาป่ะลูก
ครับ
อ่าเมนูปลาเผาของคาว นี่ อืมของหวานทำอะไรลูกกลุ่มนี้
กล้วยบวชชี
กล้วยบอดี้เหมือนกลุ่มนั้นเลย อ่ามาดูกลุ่มนี้นะครับ มักอะไรลูกของหวาน ชื่ออะไร ชื่อของหวานลูกมันมีฟักทอง
ยังไม่รู้เลยครับ
เอาเหรอ เออต้องรู้จักชื่อนะลูกนะ อืมฟักทอง อันนั้นบ่ลูก ของหวานไหมอันนั้น
อันนั้นคือน้ำเก๊กฮวย
ฮะ
น้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวยเอาเหรอ เฮ้ย อันนี้เหรอน้ำเก๊กฮวยอ่ะ ปาโถครูเพิ่งเห็น จริงๆนะนี่นะครูเพิ่งเคยเห็นเขาทำแบบนี้นะนี่ เออทำเป็นนะครับกลุ่มนี้เยี่ยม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 
น้ำตาลไม่พอ
น้ำตาล
พอ
เอ
กิโลหนึ่งพอได้ซ้ำนี่นะ
อ นี่นะครับน้ำเก๊กฮวยนะครับ ส่วนผสมมีอะไรบ้างลูก
ตอนแรกว่าจะทำฟักทองเชื่อมครับ
ส่วนผสมมีอะไรบ้าง
มีน้ำมีใบเก๊กฮวยครับ
เหรอ
ดอกเก๊กฮวยครับ
โอ้อันนี้อันนี้อันเขาเหลืองเหลืองนี่ดอกเก๊กฮวยบ่ลูก เฮ้ย
แล้วก็อีกสองอันนี้
ไหน โอ้ เออสูตรของคุณย่าบ่ลูก
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอาเหรอ สูตรเอง อ่าอ่าโอเค
มีฟักทองด้วย
เออเคยกินเคยกินแต่ไม่เคยเห็นวิธีทำ อันนี้ใส่ตัวโน้นบ่
ไม่ครับ
คนละอย่างเนาะ
แยกครับ
ของหวานของหวาน อืมระวัง
ของหวานแต่ไม่มีกะทิครับ
อืมเอา ไม่ได้ซื้อมา
ไม่ได้ซื้อ
นี่ ลองเอาเอาลองทำเท่าที่ได้ลูก
ทำเป็นน้ำฟักทอง
อืมเอาทำที่ได้ โอเคนะครับเยี่ยมมากเลยนะครับนี่คือบรรยากาศของ บรรยากาศของการจัดค่ายมสองนะครับ โรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษานะครับ